إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะทำให้พวกท่านได้รับกับความดีงามทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ท่านพี่น้องผู้ที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ ในชีวิตของความเป็นมนุษย์ในโลกดุนยานี้ ในบางเวลามนุษย์จะต้องประสบพบเจอกับความเจ็บปวด ความเจ็บปวดที่จะเกิดขึ้นภายนอกร่างกายของมนุษย์ และในบางครั้งความเจ็บปวดเกิดขึ้นภายในหัวใจของมนุษย์ เจ็บปวดรวดร้าว กับเหตุการณ์หลายๆเรื่อง ทั้งเรื่องที่เกิดขึ้นมาแล้วในอดีตในวันเวลาที่ผ่านมาความทรงจำที่ผ่านมาในบางครั้งทำให้มนุษย์ได้รับกับความเศร้าโศกเสียใจ และในบางครั้งหัวใจของคนเรา ก็อาจจะเป็นทุกข์ เมื่อนึกถึงเรื่องที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เกิดความทุกข์เพราะไม่รู้ว่าวันข้างหน้าชีวิตของคนเรา จะเป็นอย่างไร ในบางครั้ง เราเกิดความวิตกกังวลหัวใจ กับเรื่องที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับนี่คือสามสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นกับพวกเราอย่างแน่นอน นั่นคือความเศร้าโศกเสียใจ กับสิ่งที่ผ่านมาแล้วในอดีตและความทุกข์ความกังวลกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นทุกวันนี้และความทุกข์ กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าแต่ทั้งสามประการนี้ล้วนแต่เป็นการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น นั่นหมายความว่าจะไม่มีมนุษย์คนใดที่จะสามารถรอดพ้น จากสามสิ่งที่กล่าวมาแล้วข้างต้นไปได้แต่ด้วยกับความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาความโปรดปรานของพระองค์ที่มีต่อบ่าวของพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงทำให้ มีการงานและสาเหตุหลายประการด้วยกันที่เมื่อใดก็ตามที่เราให้ความสำคัญและปฏิบัติและรักษาการงานต่างๆเหล่านั้นนั่นจะเป็นสาเหตุที่สำคัญที่จะขจัดความเศร้าโศกความทุกข์ความวิตกกังวลให้พ้นไปจากหัวใจของเราและเมื่อนั้นเราจะเป็นคนที่มีจิตใจที่เบิกบาน และพบกับความสุขที่แท้จริงในดุนยานี้ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานหะดีษบทหนึ่งจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามาอาซาบะอะฮัดันกัตตุ ท่านรอซูลบอกว่าไม่มีผู้ใด ประสบ พบเจอกับสิ่งต่อไปนี้ไม่ว่าจะเป็นฮัมมุนวะลาฮะซะนุนไม่ว่าจะเป็นความทุกข์หรือความเศร้าโศกเสียใจฟะกอลและเขาก็อ่านดุอาบทนี้อัลลอฮุมะอินนีอับดุกโอ้อัลลอฮ์แท้ที่จริงข้าพระองค์คือบ่าวของพระองค์วะบนุอับดิกวะบนุอามาติกและข้าพระองค์เป็นลูกของบ่าวทั้งสองของข้าพระองค์ทั้งพ่อและแม่ของเราต่างเป็นบ่าวและเป็นทาสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานาซียตีบิยดิกผมที่อยู่บนหน้าผากของเราเนี่ยด้านหน้าเนี่ยอยู่ในมือของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มาดินฟียะฮุกมุกอัดลุนฟียะกอฎาอุกทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นไปตามกำหนดและการตัดสินของอัลลอฮ์ อัสอัลุกะบิกุลอิสมินฮุวะลักข้าพระองค์ขอวิงวอนต่อพระองค์ด้วยกับพระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดซัมไมตะบิฮินัฟซะชื่อที่อัลลอฮ์ตะอาลาเรียกตัวของพระองค์เรียกพระองค์ด้วยกับชื่อนั้นเอาอันซันตะฮูฟีกิตาบิกหรือชื่อที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงประทานลงมาในคัมภีร์ของพระองค์เอาอัลลัมตะฮูอะฮัดัมมินคัลกิกหรือชื่อของพระองค์ที่พระองค์เคยสอนบ่าวคนใดคนหนึ่งของพระองค์เอาอิสตะซัรตะบิฮิฟีอิลมิลฆอยบิอินดะและขอด้วยกับพระนามของพระองค์พระนามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปกปิดไว้เป็นความลับณที่พระองค์อันตะญะอัลกุรอานัลอะซีมะรบีอะกัลบีโอ้อัลลอฮ์ข้าพระองค์วิงวอนขอต่อพระองค์ด้วยกับพระนามของพระองค์ขอให้หัวใจของข้าพระองค์นั้นเบิกบานด้วยเถิดวะนูรซอดรีให้อัลกุรอานทำให้หัวใจของข้าพระองค์เบิกบานและทำให้หัวใจของข้าพระองค์นั้นมีแสงสว่างวะจาละอะฮุซนีวะซะฮาบะกัมมีวะจาละอะกัมมีวะซะฮาบะฮัมมีและขอพระองค์ได้โปรดทำให้อัลกุรอานนั้นขจัดความทุกข์และความกังวลวิตกให้พ้นไปจากหัวใจของข้าพระองค์ด้วยเถิดท่านรอซูลบอกอิลลาอัซฮะบัลลอฮุฮัมมะฮูวะฮุซนะนอกเสียจากว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะขจัดความทุกข์และความเสียใจให้พ้นไปจากหัวใจของเขาวะอับดะละฮูมะกานะฮุซนิฮิฟะรฮาและอัลลอฮฺตะอาลาจะเปลี่ยนความเสียใจของคนคนนั้นให้เปลี่ยนไปด้วยกับความดีใจและในอีกรายงานหนึ่งท่านรอซูลบอกว่าวะอับดะละฮูมะกานะฮูฟะรจาอัลลอฮฺตะอาลาจะเปลี่ยนความทุกข์ความเสียใจของเขาให้เป็นทางออกที่เขาจะได้รับท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับพอบรรดาซอฮาบะห์ได้ยินหะดีษบทนี้จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบรรดาซอฮาบะห์จึงกล่าวขึ้นบอกว่ายัมบะกีลานะอันนะตะอัลละมะฮาอุลาอิลกะลิมาตนั่นแปลว่าพวกเราสมควรที่จะเรียนรู้ถ้อยคำเหล่านี้ที่ท่านรอซูลได้สอนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวขึ้นบอกว่าอะญัลยัมบะกีลิมันซะมิอะฮุนนะอัยยะตะอัลละมะฮุนนะถูกแล้วสมควรแล้วสำหรับคนที่เขาได้ยินหะดีษบทนี้เขาจะต้องเรียนรู้และจดจำดุอาบทนี้นั่นแปลว่าท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับดุอาบทนี้เป็นดุอาที่สำคัญ ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนให้พวกเรารู้ถึงรากฐานที่สำคัญทั้ง4ประการนั่นแปลว่าเราจะไม่สามารถพบกับความสุขเราจะไม่สามารถขจัดความทุกข์และความกังวลและความเศร้าโศกให้พ้นไปจากหัวใจของเราได้จนกว่าเราจะรักษาการงานทั้ง4อย่างนี้ประการแรกนั่นก็คือการนอบน้อมและการยอมจำนนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงนั่นก็ด้วยกับดุอาด้วยกับคำพูดที่ท่านรอซูลได้กล่าวไว้ในดุอาข้างต้นบอกว่าอัลลอฮุมมะอินนีอับดุกวะบนุอับดิกวะบนุอามะติกโอ้อัลลอฮ์ข้าพระองค์คือบ่าวของพระองค์ข้าพระองค์คือลูกของบ่าวทั้งสองของข้าพระองค์นั่นแปลว่าเรายอมรับว่าเราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์เป็นทาสของอัลลอฮ์ไม่ว่าตัวเราอัลลอฮ์ตะอาลาสร้างพวกเราขึ้นมาฉะนั้นสิทธิ์ทั้งหมดอยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารวมถึงบิดามารดาทั้งสองของเราเลื่อยไปจนกระทั่งถึงพระนางฮาวาและท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม ประการที่สองเราจะต้องศรัทธาต่อกอดอกอดัรต่อการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งดีและร้ายนั่นก็คือถ้อยคำที่ท่านรอซูลกล่าวไว้ในดุอาบทข้างต้นบอกว่านาซียะตีบิยะดิกมาดินฟียะฮุกมุกอะดุลฟียะกอฎาอุเส้นผมที่อยู่ด้านหน้าผากของเราด้านหน้าเนี่ยอยู่ในมือของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการกำหนดทุกอย่างขึ้นอยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งใดก็ตามที่อัลลอฮ์ตะอาลาประสงค์มันจะเกิดขึ้นและสิ่งใดก็ตามที่อัลลอฮ์ตะอาลาไม่ประสงค์ที่จะให้มันเกิดมันก็จะไม่มีทางเกิดขึ้นนั่นแปลว่าเราจะต้องศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ทรงมีความรอบรู้อย่างครบถ้วนอย่างละเอียดถี่ถ้วนตั้งแต่อดีตการและเราจะต้องศรัทธาว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบันทึกทุกๆสิ่งไว้ในลอฮิลมะห์ฟูซและเราจะต้องศรัทธาว่าทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นจะเกิดขึ้นด้วยกับความประสงค์ของอัลลอฮ์และประการที่สี่เราจะต้องศรัทธาต่อทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นด้วยกับการสร้างของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับความเมตตาและกับความยุติธรรมของพระองค์และประการที่สามนั่นก็คือการที่เราจะต้องศรัทธาและเชื่อมั่นต่อพระนามอันไพเราะของอัลลอฮ์และคุณลักษณะอันสูงส่งของพระองค์เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวไว้ในอัลกุรอานบอกว่าวะลิลลาฮุลอัสมาอุลฮุสนาวะลิลลาฮิลอัสมาอุลฮุสนาอัลลอฮ์บอกและสำหรับอัลลอฮ์นั้นพระองค์ทรงมีพระนามอันไพเราะฟะดะอูฮูบิฮาดังนั้นพวกเจ้าจงเรียกพระองค์จงวิงวอนขอต่อพระองค์ด้วยกับพระนามอันไพเราะของพระองค์วะดารุลลซีนะยุลฮิดูนะฟีอัสมาอิฮิและพวกเจ้าจงละทิ้งบรรดาผู้ที่ปฏิเสธบรรดาผู้ที่บิดเบือนความหมายของพระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซายุจซานะมากานูยะอ์มาลูนแท้ที่จริงบรรดาคนเหล่านั้นพวกเขาจะได้รับการตอบแทนในสิ่งที่พวกเขาได้ปฏิบัติเอาไว้และอัลลอฮ์ตะอาลายังกล่าวไว้อีกว่ากุลิดะอัลลอฮะวะอาวิดะอัลเราะห์มาน กุลิดะอัลลอฮะเอาวิดะอัลเราะห์มานอัลลอฮ์บอกมุฮัมมัดจงกล่าวกับพวกเขาบอกว่าพวกเจ้าจงเรียกว่าอัลลอฮ์หรือพวกเจ้าจงเรียกว่าอัลเราะห์มานอัยยัมมาตะดะอูฟะละฮุลอัสมาอุลฮุสนาไม่ว่าพวกเจ้าจะเรียกพระองค์ว่าอัลลอฮ์หรืออัลเราะห์มานสำหรับอัลลอฮ์แล้วพระองค์ทรงมีพระนามอันไพเราะนั่นหมายความว่าเมื่อไรก็ตามยิ่งเราเป็นคนที่รู้จักอัลลอฮ์ตะอาลามากยิ่งเท่าใดรู้จักพระนามของอัลลอฮ์อันไพเราะรู้จักคุณลักษณะอันสูงส่งของพระองค์มากยิ่งเท่าใดเราจะยิ่งมีความเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ตะอาลามากยิ่งเท่านั้นและเราจะยิ่งออกห่างจากการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากยิ่งขึ้นเท่านั้นด้วยเหตุนี้คนในยุคสมัยสะลัฟมีคำพูดหนึ่งพวกท่านได้กล่าวบอกว่ามันกานะบิลลาฮิอะรฟกานะมินฮุอัควฟผู้ใดก็ตามที่เขารู้จักอัลลอฮ์ตะอาลามากที่สุดเขาจะเกรงกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุดโดยเหตุนี้อัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์จึงกล่าวไว้ในอัลกุรอานบอกว่าอินนามะยัคชัลลอฮะมินอิบาดิฮิลอุลามะแท้ที่จริงบรรดาผู้ที่จะเกรงกลัวอัลลอฮ์ยำเกรงต่อพระองค์มากที่สุดนั่นก็คือบรรดาผู้ที่มีความรู้โดยเหตุนี้ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงสอนให้เราขอดุอาด้วยกับการขออัลลอฮ์ด้วยกับการใช้ชื่อพระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างที่ท่านรอซูลกล่าวไว้ในหะดีษข้างต้นบอกว่าอัสอัลุกะบิกุลอิสมินฮุวะลักซัมมัยตะบิฮินัฟซักเอาอันซันตะฮูฟีกิตาบิกเอาอันซันเอาอิสตะซัรตะบิฮิฟีอิลมิลฆอยบิอินดักประการที่สี่นั่นก็คือการที่เราจะต้องให้ความสำคัญกับอัลกุรอานที่เป็นคำพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้ในอัลกุรอานบอกว่าอินนะฮาดัลกุรอานยะฮดีลิลลตีฮิยะอักวัมแท้ที่จริงอัลกุรอานนี้จะชี้ทางนำไปสู่หนทางที่เที่ยงตรงและดีงามที่สุดนั่นแปลว่ายิ่งเราให้ความสำคัญกับอัลกุรอานมากยิ่งเท่าใดด้วยกับการศึกษาด้วยกับการอ่านด้วยกับการจดจำด้วยกับการทบทวนด้วยกับการใคร่ครวญพินิจพิจารณาและปฏิบัติตามสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานนั่นแปลว่าจะยิ่งทำให้เรานั้นได้รับกับสาเหตุที่สำคัญที่จะทำให้หัวใจของเรานั้นเบิกบานและจะขจัดความทุกข์ความกังวลความเศร้าโศกให้พ้นไปจากหัวใจของเรานั่นก็คือสิ่งที่ท่านรอซูลได้ขอดุอาไว้ในหะดีษข้างต้นบอกว่าอันตะญะอัลกุรอานอะซีมะรบีอะกัลบีอันตะญะอัลกุรอานรบีอะกัลบีวะนูรศดรีวะญะลาฮัมมีวะซะฮาวะญะลากัมมีวะซะฮาบะฮัมมีฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับนี่คือรากฐานที่สำคัญทั้ง4ประการที่พวกเราจะต้องเรียนรู้และพวกเราจะต้องรู้ว่าเมื่อไรก็ตามที่เราได้รักษาและปฏิบัติตามหลักการเหล่านี้ นั่นจะทำให้พวกเรานั้นรอดพ้นจากความทุกข์ความกังวลความเศร้าโศกที่พวกเราได้รับในดุนยานี้นั่นก็คือดุอาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอัลลอฮุมะอินนีอับดุกวะบนุอับดิกวะบนุอามาติกนาซียตีบิยะดิกมาดินฟียะฮุกมุกอัดลุนฟียะกฎาอุกอัสอะลุกะบิกุลอิสมินฮุวะลักซัมมัยตะบิฮินัฟซักเอาอันซันตะฮูฟีกิตาบิกเอาอัลลัมตะฮูอะฮัดมินخلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله عظيم الإحسان واسع الفضل والجود والامتنان وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับ ท่านทั้งหลายจงรู้ว่าอย่างนะครับว่าความสุขของเราที่เราจะได้รับในโลกดุนยานี้และการที่เราจะรอดพ้นจากความทุกข์ความกังวลและความเศร้าโศกเสียใจที่เราได้รับในดุนยานี้สิ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่งนั่นก็คือเราจะต้องเป็นคนที่ให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างถูกต้องและสมบูรณ์ด้วยกับหัวใจที่บริสุทธิ์ด้วยความอิคลาสที่มีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพร้อมกันนั้นเราจะต้องออกห่างจากชิริกทุกประการโดยเหตุนี้ท่านหญิงอัสมาบินติอุมัยส์รฎิยัลลอฮุอันฮานางได้เล่าบอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนดุอาบทหนึ่งให้แก่นางให้นางกล่าวเวลาที่นางมีความทุกข์มีความกลัดกลุ้มให้นางขอต่ออัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าอัลลอฮฺอัลลอฮุร็อบบีลาอุชริกุบิฮิชัยอาเป็นการเรียกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าโอ้อัลลอฮฺโอ้อัลลอฮฺพระองค์คือพระผู้เป็นเจ้าพระองค์คือพระผู้อภิบาลของข้าพระองค์ข้าพระองค์ไม่เคยเลยที่จะทำชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นแปลว่าเราตะวัสซุนต่ออัลลอฮ์ขอต่ออัลลอฮ์ด้วยกับความดีงามว่าเราไม่เคยทำชิริกต่ออัลลอฮ์ขอพระองค์ได้โปรดให้ข้าพระองค์รอดพ้นและพ้นจากความทุกข์โศกและความกลัดกลุ้มในครั้งนี้โดยเถิดนั่นยิ่งทำให้พวกเรารู้ว่าการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์และการออกห่างจากชิริกเป็นคุณงามความดีที่ยิ่งใหญ่ที่จะทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเราในยามที่พวกเราได้รับกับความยากลำบากได้รับกับความทุกข์ยากได้รับกับความกลัดกลุ้มโดยเหตุนี้เองท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนดุอาอีกบทหนึ่งให้แก่พวกเราให้พวกเรากล่าวในยามที่พวกเรามีความทุกข์และความกลัดกลุ้มท่านรอซูลจะกล่าวบอกว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุลอาลีมุลฮะลีม لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. ท่านรอซูลจะขอดุอาบทนี้บอกว่า ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรแก่การเคารพภักดีที่แท้จริงนอกจากอัลลอฮ์ อัลลอฮ์พระองค์คือผู้ทรงรอบรู้ พระองค์คือผู้ทรงขันติ ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรแก่การเคารพภักดีที่แท้จริง นอกจากอัลลอฮ์ อัลลอฮ์พระองค์คือผู้ทรงเป็นพระผู้เป็นเจ้าแห่งบัลลังก์อันยิ่งใหญ่ ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรแก่การเคารพภักดีที่แท้จริงนอกจากอัลลอฮ์ พระองค์ทรงเป็นเจ้าของบรรดาชั้นฟ้าทั้งเจ็ดชั้น ของบรรดาแผ่นดินทั้งเจ็ดชั้น และพระองค์ทรงเป็นเจ้าแห่งบัลลังก์อันทรงเกียรติ ดังนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ตะอาลาทั้งหลายครับ นี่คือดุอาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนให้พวกเราขอต่ออัลลอฮ์ในยามที่พวกเราเผชิญกับความทุกข์ยาก เผชิญกับความโศกเศร้า เผชิญกับความทุกข์และความกังวลและความเศร้าโศก ฉะนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่จะช่วยเหลือให้เรานั้นได้รับกับความดีงาม แต่สิ่งที่เหนืออื่นใด นั่นคือความดีงามที่เรากระทำไว้กับอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ และการออกห่างจากชิริกทุกประการ เพราะนั่นคือสาเหตุที่สำคัญที่สุด ที่จะทำให้อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตอบรับดุอาของเรา และเมตตาพวกเราในยามที่พวกเราประสบพบเจอกับความยากลำบาก إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.